เรื่องของพญานาคกับพระพุทธศาสนาครับหลวงตา ความสำคัญของพญานาคเวลาเราไปวัดหรือไปตามที่สำคัญหรือแม้แต่พระก็จะมีพญานาคควบคู่กันไปอย่างเงี้ยครับ
นาคกับผู้ดูแล บารมีของโพธิสัตว์ทุกองค์แหละ
ครับ
อย่างตู้นี่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เนี่ย ตั้งความปรารถนาเนี่ยเขา จะโมทนาสาธุทั่วโลกธาตุเนี่ย ยกเว้นมนุษย์ <laughs> ไม่รู้ แต่ถ้าวิญญาณเขาจะรู้
อืม ครับ
เพราะมันเกิดขึ้นยาก
เกิดขึ้นได้ยาก
ใช่ คนที่ปรารถนาเป็นใหญ่เนี่ย เกิดขึ้นได้ยากไง เขาก็สาธุ
ครับ
ตู้ก็เริ่มสร้างมันตู้ก็ส่งเครื่องแล้ว ส่งเครื่องเสร็จแล้วก็ ตู้ก็ต้องไป เกิดที่เมืองนาคเมืองใดเมืองหนึ่ง
ต้องไปเกิดที่เมืองนาคด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดบารมีตู้ เป็นแก้ว ทรงเครื่อง
ครับ
แต่ยังไม่มีสี พอตู้เริ่ม สร้างบารมีสีมันก็จะเริ่มขึ้นจากฐาน
ครับ
ไปเรื่อยๆนาคก็ดูแลอยู่ นะบารมีของพระพุทธเจ้านะ ของพระโพธิสัตว์ทุกองค์ พอเต็มถึงเศียรแล้วตู้ก็ลาไม่ได้แล้วล่ะ
อ๋อครับ
นาคก็ดูแลอยู่ แต่หน้าที่ของนาคทำอะไรอ่ะ
ก็ดูแลศาสนาดูแลพุทธะ
<laughs> ถูก ถูก
ครับ
พวกนาคพวกครุฑพวกยักษ์กุมพันพวกนี้เขามีหน้าที่อยู่แล้ว ว่างๆก็สวดมนต์ไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์เขา
อย่าง
พี่มีหน้าที่อะไรครับ
อ๋อครับ
สัมภาษณ์ได้เนี่ย
อย่าง อย่างตามวัดที่เราเห็นรูปลักษณ์พญานาคไม่ว่าจะอยู่ตรงบันไดหรือว่าตรงพระเราสามารถไปจับหรือสัมผัสแล้วเรา
รู้ฮะ เพราะนาคมีทั่วไป นาคอยู่เป็นเมือง ไม่ใช่อยู่เป็นวิมานนะฮะ
ครับ
อยู่ในชั้นจาตุมมาแหละ แต่อยู่เป็นเมืองกับเมืองครุฑเมืองนาคเมืองยักษ์เมืองกุมพัน นี่ครับอยู่เป็นเมือง เขามีเจ้าเมือง
ครับ
แล้วไม่เมืองเดียวด้วย เมืองเล็กๆน้อยๆทั่วแผ่นดินไทยนี่นะ
อ๋อครับ
ทั่วโลกด้วย มันก็มีเจ้าเมือง
เจ้าเมือง
เหมือนกันนั่นนะที่ไหนอ่ะ ที่ดังๆตอนเนี้ย
อ่า
ที่แถวอีสานน่ะ
หนองคายคำชะโนดเนี่ย
ประมาณนั้นแหละแถบนั้นนะเมืองหลายเมืองเยอะเลย
ครับ
เมืองไหนให้หวยแม่นเมืองนั้นก็ดังอ่ะ อ้าวก็ถูกแล้วใช่ไหม
ครับ แล้วทำไมพญานาคถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องโชคลาภหรือไม่ก็เรื่องของความรักเนี่ย
มันก็ นี่ก็เกี่ยวเกี่ยวกันหมดแหละ
ครับ
มันอยู่ที่คนนับถือหรอก คนที่เกิดเป็นนาคมาเขาก็นับถือนาคกันแหละ
อ๋อคนนับถือความผูกพัน
ใช่คนที่เคยเป็นครุฑ <laughs> คือการเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไปหลายภูมิอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ไม่ใช่ภูมิเดียว
อ๋อ แล้วอย่างบางคนผมเคยเห็นที่เขามาสวดมนต์แล้วเขาก็มีอาการเหมือนว่าอยู่ๆก็ลงไปนอนแล้วก็เลื้อยอย่างเงี้ยครับ
โอ้ อาการเดิมหรือเพื่อพวกพวกมาแฝง
อ๋อ
มีที่ถ้ำเยอะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็นานๆมีทีเมื่อก่อนนี่โอ้ทั้งบินทั้งเลื้อยเลยตุ
โอ้บินครับ
ทั้งกระทืบเท้าเลย
โอ้โห
ยักษ์กระทืบเลย
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ เรารักษาเขาด้วยวิธียังไงครับ
ก็เดี๋ยวเขาก็หายฮะ
อ๋อ
บอกเขาเฮ้ยอย่าไปทำเลย
ครับ
เขาก็เขาก็หาย
คืออย่างคนที่เหมือนเขาบางทีเขาบังคับตัวเองไม่ได้แต่หลวงตามีวิธีป้องกันไหมครับเหมือนคนที่จะเริ่มมีอาการแล้วปุ๊บมันต้อง ต้องทำยังไงอย่างเงี้ยเพื่อให้ไม่มีอาการนี้มันไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง
โอ้ถ้า ถ้าศาสตร์หลวงพ่อก็พอมีอาการก็นึกถึงท่านนะ
ครับ
นึกถึงท่านสายยาท่านบารมีท่านมา
อ๋อ
หน้าก็ปิวอยู่แล้ว
ครับ
สายยามันเต็มแผ่นดินไง บารมีเต็มแผ่นดินนะ ไม่มีอาการ
อ๋ออย่างบางครั้งไม่ใช่ว่าแต่จะเป็นนาคหรือเป็นครุฑหรือเป็นยักษ์นะครับอย่างเวลาบางคนที่เขาไปสวดมนต์ตามที่ต่างๆเนี่ยอย่างวิญญาณแถวนั้นเขาบางทีเขาเหมือนเขาอยากจะมาซ้อนเพื่อที่ว่าจะพูดจะบอกเงี้ยเราควรจะต้องฝืนไม่ให้เขาซ้อนหรือไม่ให้เขาบอกไหมครับ
จับหลวงปู่ คนที่จับหลวงปู่แม่นเนี่ยอย่าว่าจะวิญญาณซ้อนนะ โลกกรรมก็หาย
โลกกรรม
ใช่กรรมไม่ดีในอดีตหาย หายทุกโลก
อ๋อ
มันมีปัญหาว่าเขามีความเชื่อขนาดไหน
ครับ
เชื่อเรื่องโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มขนาดไหน
อืม
หลวงตาเชื่อนะว่าถ้าเองเชื่อข้าเนี่ยเองรวยแน่นอน
ครับ
จริง โลกเนี่ยทุกโลกหายหมดละ ทุกสวดมนต์เนี่ยนึกถึงท่านนึกถึงจักรพรรดิ พลังงานท่านมาไหมมา
ครับ
มาที่จิตกับไปที่ธาตุเรา ใช่ไหมพระธาตุเราตัวตัวผ่านเลย
ตัวผ่าน
นะโมพุทธายะสักมาที่เรา จิตเราควบคุมก็ไปทั้งธาตุ
ครับ
เวลาเราแผ่มันผ่านเราอยู่แล้วไง
สิ่งที่เรานึก
ผ่านเราอยู่แล้ว
อืม
ทั้งดีหรือไม่ดีมันผ่านเราอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเราเรื่องอะไรเราจะไปเอาคลื่นที่ไม่ดีไป เราก็คลื่นที่มีอยู่เนี่ย คลื่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คลื่นจักรพรรดิ คลื่นหลวงปู่คลื่นโพธิสัตว์ในโลกมาที่เรา แล้วก็ปล่อย ปล่อยคลื่นไปคือแผ่
ครับ
แค่นี้เราก็อายุยืนแล้วล่ะ แผ่ไปกลับมานะ
สิ่งที่เราแผ่ไป
ใช่ ถ้าคิดได้นะแผ่ไปแล้วกลับมาได้วิธีไหนนะ ถ้าตู้คิดออกเนี่ย สุดยอดเลย
อืม
คืนนี้ให้ไปคิดทั้งคืนเอา
ครับ
กายนับผ่านคิด เอ๊ะหลวงตาว่าแผ่ไปเนี่ยมันกลับมาที่เราตลอดเนี่ยมันจริงไหม
อืม
คิดไม่ออกเอาเท้าขึ้นมา
ครับ
กายต่อ
เหมือนเราส่งคลื่นไหนออกไปเนี่ยหลวงตามันสะท้อนกลับมามันเป็นสองเท่านะครับ
ถูกต้อง ถูก
อืม
แล้วอย่าลืมว่าท่านอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนเนี่ย คลื่นกลับมาที่เราที่นั่น
ครับ
ตราบใดที่ยังสวดมนต์อยู่นะ แค่นี้ใช้เวลาปีสองปีก็รู้แล้วถ้าสวดจริงๆนะ ไม่ต้องเอาถึงสิบยี่สิบปีหรอก ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย มันจะอยู่ในคลื่นนี้ได้นานแค่ไหน
ครับ